ข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์วันนี้รับประกันสูงสุดถึง สี่ ปี หรือ สี่หมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์สบายใจได้ครับ สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้ด้วยดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนี่คือรถเข้าใหม่เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะครับเจ้า Toyota Cross คันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์ใช้ได้ทุกวันใช้ในครอบครัวได้ใช้ขนของได้พ่อค้าแม่ค้านะครับขับรถไปสามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บของทางด้านหลังได้นับว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้วยนะครับว่ามาตรฐานในการรับรถเข้าใหม่ของวิสารออโต้คาร์เป็นอย่างไรรถที่ผมนำมารีวิวตอนนี้คือ Toyota Cross รุ่นย่อย หนึ่งจุดแปด Sport คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นวิ่งมาน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวผมพามาชมว่าเขามีฟังก์ชันอะไรตัวที่ไม่ใช่ไฮบริดเนี่ยน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมตามผมไปเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
มาครับมาเริ่มต้นดูรถคันนี้กันนะครับเริ่มที่เปิดฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ โอเค คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี น้ำมันล้วนนะครับผมให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าถ้าเป็นไฮบริดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับดูสภาพห้องเครื่องนะใสๆไม่มีน้ำมันรั่วซึมสติกเกอร์บาร์โค้ดทุกอย่างอยู่ครบแต้มสีมาร์คสี คิว ซี โรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่คือรถเข้าใหม่ยังไม่ผ่านการล้างทำความสะอาดนะคุณผู้ชมและดูนะไมล์น้อยจริงๆคุณดูนี่ฉนวนกั้นความร้อนสวยๆใสๆนะครับเนี่ยเป็นการยืนยันว่ารถคันนี้วิ่งมาน้อยจริงๆนะครับผมนี่เลเบลนะครับด้านหน้าฝากระโปรงนะครับภาษาไทยนะครับหนึ่งมกมีนะครับนี่นะครับห้ามสัมผัสชิ้นส่วนในห้องเครื่องยนต์ขณะร้อนนะครับถ้ามันร้อนอย่าไปจับเดี๋ยวมือพองนะคุณผู้ชมโอเคนะครับดูด้านหน้าฝากระโปรงสวยๆทุกจุดนะครับอ่ะดูโครงสร้างน็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยถูกแกะขันไขเลยโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านนี้ด้วยน็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับแล้วก็นี่นะครับปั๊มโตโยต้าคมๆนะครับผม การันตีนะ สวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะน็อตไม่ขยับเลยนะครับโครงสร้างดีมากนี่นะครับรถเข้าใหม่ของเรานะครับแต่ว่าถามว่ามีตำหนิไหมผมบอกเลยพูดตามตรงว่ามีนี่นะครับคุณจะเห็นนะครับสะเก็ดหินนะด้านหน้าฝากระโปรงเล็กๆน้อยๆนะเป็นจุดๆนะครับผมนิดเดียวนะครับตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ารถมันเป็นสีเดิมอยู่ถ้าลูกค้าซีเรียสพวกรอยพวกนี้นะเดี๋ยวทางเราเก็บงานให้นะไม่ต้องกังวลไปนะครับผมแต่ว่ามันมีเรื่องพวกนี้อยู่นะผมก็อยากพูดตรงๆกับคุณลูกค้านะครับผมให้รู้ไว้ก่อนว่ามันก็มีเหมือนกันมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่นี่คือรถเข้าใหม่นะเดี๋ยวเก็บงานให้นะไฟหน้าจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์มีไฟหรี่นะครับคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับผมถัดมาดูต่อที่ตัวล้อนะครับล้อจะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดจากโรงงานนะซีรีส์ยางจะเป็น สองหนึ่งห้าหกศูนย์ อาร์ หนึ่งเจ็ด นะครับผมยางเป็นยางติดรถจากโรงงานนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ ตามตัวรถนะครับผมอันนี้คือยางเดิมจากโรงงานของเขาครับ ถัดมานะครับกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็กุญแจจะเป็นหน้าตานี้นะครับ โอเคนะครับกุญแจรีโมทนะครับกันสาดติดตั้งมาแล้วนะครับผมก็ถ้าจอดรถตากแดดนะครับผมก็แง้มกระจกให้อากาศถ่ายเทได้ด้วยนะครับด้ามจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะมีตัวติดตั้งตรงนี้มานะครับก็คือกันรอยนะบางคนใส่เครื่องประดับแบบผมเนี้ยนะครับถ้าไปเปิดประตูนะเครื่องประดับจะไปขูดกับสีรถนะการติดตั้งตรงนี้มาก็ช่วยนะครับทำให้รถไม่เป็นรอยนั่นเองนะครับผมถัดมานี่จะมีตรงนี้นะครับ การตกแต่งนะเขาจะเขียนว่า Corolla Cross นะก็เป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆเนาะใน detail นะครับจากทาง Toyota นะครับถัดมาดูต่อท้ายรถครับ ดูต่อท้ายรถนะครับ Toyota Cross เนี่ยต้องบอกว่ามันดูดีนะผมว่าเป็นรถที่ดูดีใช้ได้นะคือมันก็เป็น ที เอ็น จี ไอ แพลตฟอร์มแล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นคู่แข่งกับ Toyota ซี เอช อาร์ โดยตรงเลยนะไม่ว่าจะเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์เดียวกันนะการใช้งานก็คล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่ามันแตกต่างกันนิดนึงผมคิดว่า Toyota Cross อาจจะเหมาะกับ คนมีอายุนิดนึงนะเพราะรูปทรงมันดูแบบดูบ้านๆและครอบครัวนะ ซี เอช อาร์ อาจจะเหมาะกับวัยรุ่นมากขึ้นเพราะมันมีความเป็นสปอร์ตนะเพราะเขาเอานักแข่งรถมาช่วยออกแบบเนาะเอามาดูฟังก์ชันกันนี่นะครับ shark fin มีมาให้ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังนะครับมีกล้องมองหลังนี่นะครับโลโก้ Corolla Cross นะครับผมเปิดฝาท้ายเลยดีกว่าครับ โช้คฝาท้ายทำงานสมบูรณ์ดันขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายถือว่ากว้างขวางและใหญ่มากๆนะครับผมแล้วก็เบาะแถวสองสามารถพับได้ผมพับให้ดูเลย นี่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้พับแบนราบนะแต่ก็เลือกปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะก็พ่อค้าแม่ค้าอย่างที่ผมบอกไปขนของไปขายเนาะโอ้โหคุณดูนะจักรยานขึ้นได้ตู้เย็นขึ้นได้ทีวีแบบจอ ห้าสิบห้า นิ้วขึ้นสบายๆนะครับพื้นที่กว้างขวางเหลือเยอะมากๆนะครับและเปิดตรงนี้ขึ้นมาดูดีกว่า ด้านใต้นะครับอันนี้จะเป็นชุดซ่อมยางนะครับแล้วก็แม่แรงอยู่ครบนะครับผมนี่ นี่นะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องนี้ก็เอาน้ำยาตัวนี้ใส่เข้าไปนะก็สามารถซ่อมยางได้แล้วนะครับถ้ายางรั่วนะครับผมถัดมาเราไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถกันนะครับผมตามผมมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Toyota Cross นะครับผมดูความกว้างขวาง Headroom เหลือแบบเยอะมากๆผมบอกเลยตอบโจทย์เลยเป็นรถที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะก็ถ้าเป็นทาง Honda ซี อาร์ วี พูดตรงๆนะรถประเภทพวกนี้นะครับผมกว้างกว่าพวก Fortuner Everest หรือว่า Mu X อีกนะพวกนี้กว้างจริงๆนะครับตอบโจทย์มากๆนะครับผมอ่ะถัดมามาดูสภาพรถคันนี้ดีกว่า ใหม่มากๆนี่คุณผู้ชมพวงมาลัยไม่มีตำหนิเลยพวงมาลัยเป็น multifunction นะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับทางด้านซ้ายก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นนะครับสั่งการด้วยเสียงทางด้านขวาเป็น Cruise Control แล้วก็เปลี่ยนโหมดนะครับผมแล้วก็นี่นะครับไฟนะครับมีระบบออโต้มาให้ด้วยนะครับไฟหน้านะครับผมกระจกด้านข้างนะครับออโต้นะครับฝั่งคนขับแล้วก็กระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะนี่ผมปรับให้ดู โอเคนะมา ดูกันต่อนะครับผมคอนโซลด้านหน้าครับ นี่นะครับเป็นพลาสติก นะครับผมก็สภาพคือไม่มีเยอะไม่มีแม้กระทั่งรอยขนแมวนะมีเดินโครเมียมนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น soft นะครับมีเดิน stitching มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเก๊ะหน้ารถนะครับผมมีระบบ soft นะครับผมนี่นะครับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเบาะเป็นเบาะหนังทั้งสองฝั่งเนี่ยผมนั่งให้ดู โหนั่งสบายมากเลยมันรองต้นขาแบบพอดีมากๆเลยนะครับนี่นะครับเวลานั่งพิงหัวพื้นที่มันก็เหลือๆนะครับสภาพเบาะคือสวยงามมากไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีตำหนิไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำใดๆนะครับผมผมบอกเลยใครหา Toyota Cross สภาพสวยๆอยู่คันนี้เลยปีใหม่ๆใหม่น้อยๆรถสภาพสวยๆครับถัดมาที่หน้าจอตรงกลางนี่ พลาสติกยังไม่แกะออกจอเดิมจาก Toyota นะจอใหญ่มากๆเป็น pop-up นะครับผมกล้องมองหลังเนี่ยโหชัดเจนนะแอร์มีระบบออโต้มาให้นะครับนี่นะครับมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังให้มาพร้อมเลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สามารถ shift เป็น manual ได้นะครับที่บริเวณเกียร์ที่วางแก้วที่วางของ traction control พนักเท้าแขนตรงกลาง สวยกริบไม่มีตำหนิเลย นะครับ นี่มีช่องชาร์จไฟอยู่ข้างในให้ด้วยครับ โอเคนะคันนี้มีนี่นะครับกล้องหน้ารถนะครับจากทาง Toyota ให้มาด้วยเลยนะครับผมก็กล้องหน้ารถเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องของความปลอดภัยของเราแล้วช่วยลดเบี้ยประกันอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับด้านหน้ากว้างขวางมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเบาะแถวสองมาดูกันว่ากว้างขวางแค่ไหนและสภาพเป็นอย่างไรบ้าง ขนาดนี้นั่งได้หรือเปล่านะครับผมตามผมมาฮะ ตอนนี้ผมอยู่เบาะแถวสองนะครับผมนี่คือผมไม่ได้เลื่อนเบาะขึ้นหน้านะคุณดูเสาบีนะครับ นี่นะครับ นี่นะแต่ว่าตรงนี้เบาะมันเว้านะครับทำให้ผมมีพื้นที่ขานะครับพนักเท้าหัวก็เลื่อนขึ้นมาก็จะทำให้นั่งสบายขึ้น headroom ก็เหลือๆนะครับเบาะแถวสองนะครับโอเคเลยนะตัวเบาะก็จะเอนไปข้างหลังนิดนึงก็ทำให้นั่งสะดวกสบายดีนะครับสภาพเบาะผมบอกเลยนะแถวสองนะเบาะสภาพสวยมากๆไม่มีตำหนิไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับผมแล้วก็มี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทลูกน้อยมาทั้งสองฝั่งนะตัวเบาะเนี่ยมี safety belt สามตำแหน่งนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ให้มานะครับนี่นะครับ และมีที่ชาร์จไฟนะครับเป็น ยู เอส บี มาให้เลยนะครับผมก็ได้ความสะดวกสบายนะคุณผู้ชม เดี๋ยวถัดมามาดู feeling การทดลองขับดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับเจ้าคันนี้มาดู feeling ว่า feeling เป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไรรถยังสมบูรณ์ดีอยู่หรือไม่กับรถใหม่หลักหมื่นคันนี้ตามผมมาครับ มาครับไปทดลองขับกันนะครับผมก่อนอื่นเลยให้ดูกล้องมองหลังนะ ชัดแจ๋วและใหญ่มากๆครับไปออกถนนกันดีกว่า เนี่ยอยู่เลนหนึ่งไม่กินเลนเลยนะ อ้าวนั่นก็โตโยต้าครอสครับ แต่คนละสีนะของเราเป็น Black Mica นะครับ ลองคอสะพานหน่อยดีกว่า เฮ้ยช่วงล่างนุ่มมากเลยอ่ะรู้สึกได้เลยอ่ะ เฮ้ยช่วงล่างดีครับคุณผู้ชมไม่มีเสียงด้วยแล้วก็นุ่มนวลนะครับ บรรยากาศภายในรถค่อนข้างจะดีนะเสียงเข้ามาค่อนข้างจะน้อยนะครับนี่ดูข้างหน้าอย่างนี้เลยนะ โอ้นุ่มๆเอาอยู่สบายเลยนะ อัตราเร่งก็ได้นะลองวงเลี้ยวดีกว่า ก็ขับง่ายนะคุณผู้หญิงขับได้นะพวงมาลัยไม่หนักนะครับผมโดยรวมแล้วรถคันนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะช่วงล่างดีนะครับอัตราเร่งก็โอเคเลยพวงมาลัยก็ไม่หนักเลยเนี่ยผมเลี้ยวให้ดูนะมือเดียวอยู่ๆเลยนะครับ คุณผู้หญิงขับได้สบายๆนะ แล้วคอร์สเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเจอปัญหาจุกจิกนะครับผมไม่มีใครออกมาโวยวายนะด้วยความเป็นโตโยต้านะครับผมปัญหาน้อยอยู่แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังท้ายคลิปดีกว่านะครับตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Cross คันนี้นะต้องบอกว่าพื้นที่กว้างขวางนะครับผมสมรรถนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับช่วงล่างก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมหลักๆโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าเป็นรถที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันใช้ในครอบครัวใช้เดินทางไกลๆใช้ขนของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขนของขึ้นท้ายรถเพิ่มพื้นที่นะครับพับเบาะนะครับผมสามารถเก็บของได้เยอะมากนะและสภาพคันนี้ถือว่าสวยจริงๆนี่คือมาตรฐานในการรับรถเข้าใหม่ของวิสารออโต้คาร์นะครับเรามีมาตรฐานในการรับรถนะครับผมลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้รถที่มีคุณภาพจากวิสารออโต้คาร์แน่นอนนะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์ครับทางเรานะครับมีโปรโมชั่นนะครับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะเรามีโปรโมชั่นดีๆให้ท่านมากมายไม่ว่าจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะครับผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับหารถอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาบอกได้เรามีรถให้เลือกเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมปาวิสาโตคาครับสวัสดีครับ